ส่งกำลังใจ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ ขอบคุณสติกเกอร์หัวใจกอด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 จาก น้องลาดขอบคุณสติกเกอร์หัวใจกอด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 จาก พ่อน้องชอปเปอร์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหัวใจกอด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  love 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 ทุกท่านเลยค่ะ ฝนตก อึ่งอ่างก็ออกออกหลายค่ะเมื่อคืนนี้เห็น อึ่งอ่าง เสียงอึ่งอ่างร้องระงมเลยเมื่อคืนนี้ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณสติกเกอร์หัวใจกอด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  จากน้องรัฐขอบคุณสติกเกอร์หัวใจกอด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  จากพ่อน้องชอปเปอร์ขอบคุณสติกเกอร์หัวใจกอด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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ให้ชมบรรยากาศ ฝนตกฝนตก ฝนตกลินฝนตกลินขอบคุณนะคะ บรรยากาศสดชื่นค่ะสดชื่น สดชื่นยามเช้าบรรยากาศฝนลินลินนี่ค่ะ สดชื่นยามเช้าเช้า บรรยากาศฝนตกลินลิน ขอบคุณสติกเกอร์หัวใจ กอดกอด ขอบคุณส สวัสดีค่ะคุณเสถียร ให้ชมให้ชมนะคะให้ชมบรรยากาศช่วงเช้าเช้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ให้ชมบรรยากาศ ช่วงเช้าเช้า กับดอกไม้สวยๆแล้วก็ วันฝนตกค่ะ อันนี้อันนี้กับต้นพุทราค่ะพุทรา ขอบคุณนะคะคุณเสถียรแก้วสารพัดนึก ให้ชมพุทรา อันนี้ดอกไม้สวยๆของเราค่ะ อันนี้คือต้น เราตัดเมื่อวานนี้ก็คือต้น ต้นต้นผักติ้วค่ะผักติ้ว ยอดผักติ้วนี่ค่ะโดนฝน นี่ค่ะผักติ้วของเรา บรรยากาศฝนตกฝนตกโอ้สดชื่นค่ะสดชื่น ต้นไม้ ต้นไม้ก็สดชื่นแจ่มใส ให้ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศสดชื่นมากค่ะ ให้ชมนะคะ ตอนนี้ฝนตกปรอยๆโอ้ดอกไม้ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นเลยค่ะ ดอกไม้ของเราก็ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นเลย ขอบคุณนะคะ ดอกไม้ชุ่มฉ่ำเลย นี่ค่ะนี่ค่ะกุหลาบของเราก็อันนี้ก็คือต้น ยางอินเดียค่ะยางอินเดีย สวยๆต้นใหญ่มากค่ะ ลำต้นสวย กำลังแตกพุ่มแตกก่อยางอินเดียค่ะ ให้ชมบรรยากาศ ฝนตกรินริน บรรยากาศน้ำฝนขอบคุณนะคะสติกเกอร์ หัวใจกอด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  love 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 อันนี้ต้น ถ้าเป็นภาคถ้าเป็นภาคอีสานเขาจะเรียกว่าต้น ต้นมันป่า ถ้าเป็นภาษากลางน่าจะต้น ต้นอะไรเนาะจำชื่อไม่ค่อยได้ ต้นมันป่าสวยๆขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ที่แวะมาส่งกำลังใจให้ชมกุหลาบสวยๆค่ะ กุหลาบสวยๆบรรยากาศดีๆให้ชมค่ะให้ชม กุหลาบยามเช้าๆสวยๆกับวันที่ฝนตกยามเช้า ขอบคุณนะคะขอบคุณสติกเกอร์หัวใจกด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 จากคุณเสถียรโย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 จากคุณเสถียร ขอบคุณนะ